นี่คือ ภาพแรก ที่เราเพิ่งเห็นกันนะครับ มีการลงในออนไลน์แต่เขายืนยันว่า เป็นช่วงที่ ตอนที่ประทับอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับ คุณราชินีนุ้ยเนี่ย ไปร่วมประชุม กับผู้บัญชาการเหล่าทัพ ที่ กองพลทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผมยังไม่เชื่อข่าว แต่ผมเห็นรูปแต่รูปยังไม่ได้บอกได้ทั้งหมดว่าไปประชุมกันเมื่อไหร่ แต่ข่าวที่ส่งออนไลน์กันมาและส่งมาถึงผมเนี่ย เขาบอกว่า เป็นการไปประชุมแก้ปัญหาวิกฤตอันนี้ แล้วคุณนุ้ยก็แต่งตัวในฐานะเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับในฐานะพลเอกนะครับ เป็นผู้บัญชาการทหารบัญชาการทหารราชองครักษ์ทั้งหมด กรมทหารราบที่หนึ่งและกรมทหารราบที่สิบเอ็ดที่อยู่ในกรุงเทพนี่ภายใต้ของท่าน ท่านแต่งตัวชุดทหารไปร่วมประชุม เอาละ อันนี้ผมจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อน เป็นข้อมูลเบื้องต้น นะครับเพื่อให้ท่านเห็นว่าเป็นอะไร ผมจะตั้งเป็นฉากเรื่องนี้ไว้ แอดมินจะวางเป็นฉากไว้ก่อนเลยนะครับ ภาพนี้ จากสถานการณ์คืนวันที่แปดนั้น ที่เราไม่เห็นทหารออกมาเลยนั้น อย่าเพิ่งเข้าใจผิด นี่คือการวางแผนที่ยังไม่ให้เอาภาพทหารออกมาเผชิญหน้ากับประชาชน ที่อาจจะเอาไว้เป็นตัวกลางในการ จัดเจรจาหากเกิดข้อขัดแย้งรุนแรงขึ้นหรืออาจจะทำเป้าหมายอย่างอื่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่ากำลังออกมาไหมมาครับ กำลังทหารได้ถูกนำมาใช้ แต่ได้ให้ใส่เป็นเสื้อสีเหลืองครับอยู่หลังแนวตำรวจ นี่คือภาพภาพคืนวันที่แปด ก่อนที่จะมีการฉีดน้ำ มีมีคนชายหนุ่มหัวเกรียนใส่ชุดเสื้อเหลือง จำนวนมากนะครับ ที่อยู่หลังแนว ตำรวจ นี่รูปที่เขาเก็บมาได้ นี่ครับ ตั้งเป็นแถว แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง นี่ครับ และตอนที่ฉีดน้ำเนี่ย ไม่ได้มีแค่ฉีดน้ำ แล้วตอนนี้ก็เห็นชัดเจนว่า ในขณะเกิดเหตุนั้นมันฉุกละหุก อาจจะผิดแผนอะไรบางอย่างทำให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลต้องขึ้นมาขอโทษ ตามข้อมูลขณะนี้ มีรายงานว่า พลเอก จักรภพภูริเดชพี่ชายของนายจิรภพภูริเดช ที่เป็นผู้บัญชาการ กองปราบผู้บัญชาการตำรวจกองปราบเนี่ยอยู่ในการสั่งการด้วย และอีกคนหนึ่งที่คนสนิท ของนายประยุทธ์ นายศรีวราพลตำรวจเอกศรีวราที่เกษียณอายุแล้วไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจเป็นที่ปรึกษาประยุทธ์บัญชาการอยู่ด้วย แต่ข้อมูลยังไม่มีหลักฐานมาให้เห็นแต่สายข่าวรายงานว่าอย่างนั้น มีการสั่งการให้ดำเนินการ ระหว่างฉีดน้ำ วันนี้ตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปืนลั่นไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุแต่ตั้งใจโดยอ้างว่า ม็อบนี้เคลื่อนไปใกล้วัดพระแก้วซึ่งเป็นเขตพระราชฐานหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรซึ่งเป็นข้อกฎหมาย แต่แน่นอนครับข้อกฎหมายก็อ้างกันไปแต่ข้อเท็จจริงที่ปิดไม่ได้ก็คือ คุณโตโต้หรือหัวหน้า Security ได้จับบุคคลคนหนึ่งที่ขว้างระเบิดควันเข้าไปตรงนั้น อย่าลืมว่าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของกลุ่มราษฎรนักเรียนนักศึกษานี้ เขาก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงและเขาก็ระมัดระวังคนที่จะเป็นสายลับของเผด็จการสายลับของรัฐบาลมาก่อสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้นเขาไม่เห็นด้วย เขาจับตัวคนนี้ได้คนที่โยน ระเบิดควันขึ้นไปเข้าไปในตรงนั้น แต่ว่าจากการที่เขาสอบสวน เขาก็ลงข่าวของเขานะครับใน เฟซบุ๊ก ของคุณโตโต้เนี่ยว่า เป็นการป้องกันหวังดีเพราะกลัวว่าตำรวจจะมาปราบและเก็บมี มี สิ่งนี้ด้วยก็เลยขว้างไปช่วยพลาง อันนี้ก็ เราก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าอำนาจสอบสวนคุณโตโต้ไม่มีก็ได้แค่สอบถามกันเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร แต่ตำรวจก็บอกว่า จะดำเนินการกับคนคนนี้ทางข้อกฎหมายที่มีวัตถุระเบิดหรือสิ่งที่คล้ายวัตถุระเบิดนี้อยู่ในมือและใช้ก็ลองดูกันครับไม่เป็นไร แล้วในระหว่างต้องฉีดน้ำนั่นเอง อันนี้ไม่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ครับ แต่มีหลักฐาน ได้มีบุคคลพยายามจะฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์อีก จะไปฉีกพระบรมฉายาลักษณ์ ของรัชกาลที่สิบ ที่หน้า ศาลฎีกาเห็นไหมครับ ซึ่งนอกจากเป็นการทำลายทรัพย์สินซึ่งเขาพยายามพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดไม่ให้เกิดการทำลายทรัพย์สินใดๆเลยครับ และไม่ให้เกิดการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา เขาก็ระวังเขาก็จับคนนี้ได้อีกเหมือนกัน แต่แล้ว ก็มีการสอบสวนกันในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่มีอำนาจควบคุมตัวก็ปล่อยไป อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวมาก็ได้ และเขาขอร้องว่าอย่าทำ เขาก็ไม่ได้ใช้อำนาจอะไรในการทำร้ายร่างกายไม่มีนะครับ แต่เป็นหลักฐานให้เห็นว่านี่มีช่างถ่ายรูปเขาถ่ายไว้เลยครับ นะครับตามภาพที่ผมแสดงให้ท่านดูแล้ว สถานการณ์ตรงนี้เองที่ เขาก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ใช้ความระมัดระวัง ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น หรือเอาไปอ้างสถานการณ์ได้ ข้อมูลในส่วนนี้ เรามองว่า เป็นข้อมูลที่เราจะต้องเก็บข้อมูลรายละเอียดตามไปอีกครับ คือการพยายามจะสร้างสถานการณ์เพื่อ เพื่อป้ายสีให้เห็นว่านักเรียนนักศึกษานั้น ไม่ได้ปฏิรูปต้องการจะโค่นล้ม ระบบ กษัตริย์ อันนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้โค่นล้มเขาเสนอให้ปฏิรูปเขาเขายังใช้ว่า เป็นกษัตริย์ของเรา ตรงนี้เอง หลายฝ่ายมองเห็นปัญหา ร่วมกัน และสัญญาณการรัฐประหาร ที่บอกว่าจะมีขึ้นนั้นเนี่ย ก็ถูกจุดขึ้นจากบุคคลที่อยู่ในเครือข่าย ของ ฝ่ายเผด็จการนะครับ ก็คือคนที่อ้างความจงรักภักดีเสื้อเหลืองได้ไปเสนอ วันนี้ก็ไปยื่นหนังสือแล้วนะครับตอนเช้านี้ยื่นหนังสือกับนายประยุทธ์และผู้บัญชาการทหารบกเสนอให้ทำรัฐประหารซะ ดังนั้นสัญญาณเหล่านี้ มันทำให้มันหนักมากขึ้น ถามว่าการรัฐประหารทำไมจึงคิดว่าจะมี ขณะนี้ มีหลายปัจจัย นะครับปัจจัยพื้นฐานเลยคือประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยในหนึ่งทศวรรษเออหนึ่งหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ย มีการรัฐประหารบ่อยมากและลงนามโดยพระมหากษัตริย์ ที่ทำให้การรัฐประหารสำเร็จ มี เรามีการจับประเด็นมีการปล่อยข่าวรัฐประหารมากขึ้นจากความเชื่อพื้นฐานว่าควรจะต้องเป็นอย่างนั้น การสร้าง สถานการณ์ให้เกิดจลาจลเป็นปัจจัยสำคัญที่ใช้อ้างจากการรัฐประหารที่ไอ้เบื้อกบังทำเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ยังไม่ทันจะกระทบกันเลยครับมันอ้างแล้วรัฐประหารเลย สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ต่อมานายประยุทธ์ก็อ้างโดยร่วมกันก่อจลาจลกับนายสุเทพแล้วก็อ้างเงื่อนไขมาทำรัฐประหาร ข่าวนี้ สัญญาณอย่างนี้พยายามจะ ทำขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ ผมบอกท่านว่า น่าจะยังไม่เกิดแต่มีสัญญาณว่าจะเกิด อยู่ระหว่างการตัดสินใจที่ยากลำบาก ไม่ใช่ของฝ่ายประชาชนนะครับแต่ของวังเอง วันนี้วันนี้วังได้เปิดหน้า เป็นฝักเป็นฝ่ายชัดเจนกับผู้ชุมนุมแล้ว แล้วก็กำลังเดินตามมาด้วยการดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้อีก ดำเนินคดีกับคนที่ใส่จดหมาย ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งมองว่านี่คือความเข้มแข็งของสถาบันกษัตริย์อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่านี่คือความอ่อนแอของ สถาบันและ เป็นจุดวีคจุดอ่อนของรัชกาลที่สิบแล้ว จึงเกิดสัญญาณแปลกๆใหม่ๆเข้ามา เริ่มจาก การที่จะเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการปรองดองที่มีนายอนันต์ ซึ่งเป็นตัวแทนของ โครงสร้างเดิมจากรัชกาลเดิม ที่สัมพันธ์อยู่กับ ในพลเอกเปรมและสมเด็จพระเทพ แต่ยิ่งมาชัดมากขึ้นก็คือ กรณี การที่นายชวนเสนอ ให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะพลเอกสุรยุทธ์นั้นเป็นประธานองคมนตรี โดยตำแหน่งถือว่าใกล้ชิดรัชกาลที่สิบที่สุดแต่ใครก็รู้ว่านี่คือโครงสร้างที่สัมพันธ์เดิมกับพลเอกเปรมใกล้ชิดและเป็นเครือข่ายที่ใกล้ชิดกับสมเด็จพระเทพในอดีต ดังนั้นการขยับตัวของพลเอกสุรยุทธ์จึงเป็นจุดสำคัญที่สุด ไม่ใช่ใครก็ไปติดต่อได้ แม้นายชวนจะมีความสัมพันธ์อย่างดีกับท่านในวันที่นายชวนเป็นนายกและเป็นรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นตัวแทนของพลเอกเปรม แต่งตั้งให้พลเอกสุรยุทธ์ข้ามห้วยไม่ได้อยู่ในห้าเสือ ทัพบก ให้มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้นายชวนจะกล้าไปขยับ ไปพบกับพลเอกสุรยุทธ์ เพื่อจะเชิญมาเป็น กรรมการปรองดอง แค่ขยับเราก็เห็นแล้วและวันนี้ขยับแล้วครับ มีการไปพบกันแล้วครับ นายชวน ไปพบกับพลเอกสุรยุทธ์แล้ว ส่วนผลจะรับปาก หรือไม่แค่ไหนอย่างไรผมถึงบอกว่าแค่ไปพบกับประธานองคมนตรีนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วในรัชกาลที่สิบนะครับ อย่าลืม พระองค์ท่านนั้น ไม่ค่อยโปรดให้ใครมาแสดงบทบาทเกิน หน้าเกินตาที่ท่านสั่งการนะครับ เราจึงเห็นการ ขยับของพลเอกสุรยุทธ์ครั้งนี้มีนัยยะสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นว่าอาจจะมาเล่นเกม ดึงสถานการณ์ ออกไปใหม่เนื่องจากว่าสถานการณ์มันยากมากในการตัดสินใจทำรัฐประหารก็ยากโลกก็เปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีก็ของอเมริกาก็เป็นพรรค เดโมแครตซึ่งผมวิเคราะห์ไปแล้วในเบื้องต้น ดังนั้นต้องจับตาตรงนี้นะครับ การตั้ง สายสกุลยุคน ให้เข้ามาเป็นราชองครักษ์กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนได้อีกอีกสามคน ที่นำโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ใกล้ชิด น่าจะบอกให้เห็นถึงความขัดแย้งบางอย่าง นะครับ ในราชสำนักที่ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่า ความขัดแย้งในส่วน ของวัง เรื่องผลประโยชน์ทรัพย์สิน และก็ที่ผมบอกกับท่านไปแล้วนะครับ คือเรื่องของเครื่องเพชรนินจินดา อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่ทาง ข่าวสารภายในว่า มีความกระทบกระเทือนใจกันมาก ถึงขนาดมีปรากฏการณ์ออกมา ว่า ไม่พอใจ จากการที่ เหตุการณ์ที่หน้าวัดพระแก้ว ในการชุมนุมเสื้อเหลืองนั้น ไม่มีครอบคนในพระบรมวงศานุวงศ์มาเลยนอกจากครอบครัวเยอรมันครอบครัวเดียว เครื่องเพชรที่ เดิมเป็นของสมเด็จพระราชินี ที่อยู่บนพระศอของพระองค์ ก็กลับกลายไปเป็น ไปอยู่บน คอของพระของของพระราชินี ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ โจทย์ขานกันพอสมควร ผมเคยนำรูปต่างๆมาเสนอท่านแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ข้อขัดแย้งในส่วนนี้ มันสะท้อนให้เห็นอีกหลายๆอย่างคือ การขยับตัวของพลเอกสุรยุทธ์นั้น ก็ถูก โจมตี จากลูกสมุนอย่างนายศิระและนางปรีนาแต่พลเอก พลเอกประวิตร ทำเป็นไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเพราะว่ามันกำลังจะชนกันสูงแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ว่าวังหลวงจะขยับอย่างไร ดังนั้น สถานการณ์วันนี้ ในหลวงรัชกาลที่สิบ จะประทับอยู่ในเมืองไทยอีกยาว จนถึง ยี่สิบแปด ธันวาและอาจจะเลยจากนั้น หรือ อาจจะกลับเยอรมันก่อน ก็เป็นไปได้คือการพักยก เพราะไม่รู้จะแก้อย่างไร ตรงจุดนี้ครับ ซึ่งผมนำมาสรุปกับท่าน แล้วก็ ขอเก็บรายละเอียดอีกนิดหนึ่งครับเพื่อให้เห็น ถึงข้อมูลที่ผมเคยเกริ่นกับท่านไว้แล้วเมื่อวันเสาร์ นะครับว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้ แม้จะมีการเสนอให้ประชาชนเกิดความเท่าเทียมกัน มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ มีการจัดการเรื่อง งบประมาณแผ่นดินให้ได้ดุลให้ประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้น ไม่ใช่นายประยุทธ์เอางบประมาณภาษีของเรานี่ไปถวายให้ในหลวงมากตามที่เขาเรียกร้อง แต่คนแปลกใจว่าในขณะที่ข่าวต่างประเทศ ลงกันทั้งบ้านทั้งเมือง เพียงแต่ว่าในประเทศไทยสื่อมวลชนของเราไม่ลงหนังสือพิมพ์ไม่ลงทีวีไทยไม่ลงแต่สื่อออนไลน์ที่สามารถดูได้ลงหมด แต่ยังมีคนไทยส่วนหนึ่ง นะครับ ที่ไม่รู้สึกรู้สา แล้วก็ไปแสดงตัว ไปแสดงความจงรักภักดีต่อต้านนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่พวกเขา